งั้น ใครอยากจะเริ่มก่อน คุณบาร์นส์ คุณคิดว่าทำไมแซมถึงชอบกวนตีนคุณ
5 วินาทีจะกระโดดนะ
แล้วแผนเราคืออะไร อ้าว เวทเอ้ย
พวกซุปเปอร์ฮีโร่ไม่สมควรมีชีวิตอยู่ ผมจะไม่หยุดจนกว่าสิ่งที่ผมเริ่มเอาไว้จะสำเร็จ ตอนนี้โลกกลับตาลปัตรไปหมด จะเริ่มจากตรงไหนก่อนดีล่ะ เฮ้ยบักฉันมีแผนว่ะ
งั้นเหรอ อะไรล่ะ
เจอกันอีกแล้วนี่ยะ
โดนสาวเตะตูดมาหรือไง
อ้าย
เห็นไหม ไม่เห็นจะยากเลย โอเค พวกคุณกำลังเล่นอะไรกันอยู่ กำลังเล่นเกมแข่งจ้องตากันอยู่หรือไง กระพริบตาสักทีสิโว้ย จะบ้าตาย นี่พวกนายอายุเท่าไหร่กันแล้วเนี่ย